สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนิสา Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของกงกงนะคะอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราเรียกว่ากงกงนะคะ เพราะกงกงเป็นคนสายจีนนะคะ นี่แล้วก็จะแต่งตัวแรงตัวอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนเพื่อน หลานๆของหลานๆกงกงพ่อแม่ก็มาหมดเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปที่จะเป็นวันเกิดของคุณตาของกงกงเรานะคะ ก็ ก็ถ้า ถ้าถ้าใคร ใครแบบ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ก็คือแบบโอเคเลยนะ ทุกคนต้องชอบคลิปนี้แน่นอนค่ะ เพราะเราจะทำให้แบบดีมากเลยนะคะอ่ะคลิปนี้เราก็แค่มาอธิบายว่า เออ แบบ คุณคุณตา วันนี้เป็นวันเกิดนะคะ แล้วก็แบบมีใครมาบ้างเนาะอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอไปจัดโต๊ะแล้วก็ไปจัดของแล้วก็เตรียมตัวปาร์ตี้ แต่ว่าขอบอกว่า คุณกงกงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบเยอะแยะก็จะไม่มีลูกโป่ง แต่ถ้าจะมีเทมีเค้กนะคะ แต่ที่เนี้ยเราจะมี เราจะมีของขวัญให้กงกงทุกปี แต่วันนี้ไม่มีนะคะ มีแต่เค้ก เค้กเราสั่งแบบพิเศษเลยนะคะ เป็นช็อกโกแลตนิ่มนะคะ เพราะกงกงชอบมากเลยนะคะ เราก็เลยสั่งแบบพิเศษประมาณสักก้อนละแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคน อ่ะ นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอไปจัดอะไรแบบนี้ก่อนนะคะ จะได้ดูไม่รกมากนะคะ ทุกคนจะได้ไม่กังวลเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปเนี่ย คลิปนี้ก็ต้อง ก็ต้องไปจัดของก่อนเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวทุกคนจะแบบเออทำไมมันรกจังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปเตรียมตัวของแล้วพอตั้งเค้กตั้งโต๊ะหวานๆน่ารักนะคะ ก็ ก็จะทำคลิปให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ต่อต่อต่อไปนะ ไม่ใช่ อี พี สองนะคะทุกคน อาจจะงงนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูภาคสองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ รู้ไหมว่าทำไมถึงยังไม่ได้เผาวันเกิดนะคะ ก็วันนี้กินข้าวกันก่อนดูนะว่าวันนี้อาหารเป็นอะไรอร่อยแน่นอนค่ะอ่ะ
มันไม่เห็นบอก
ดูฝีมือคนทำค่ะ นี่ค่ะฝีมือคนทำนะคะ ก็คือป้าฝนนั่นเองนะคะ
คือไม่เราเป็นโรคประจำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราทำเป็นยำนะคะยำ
ถ้าดันทุรังให้เราฉีดที่ไหลก็ไม่น่าไม่น่าได้นะ
เผ็ดๆเลยนะคะนี่ เผ็ดมาก
แล้วถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมานะมันก็ไม่รับผิดชอบ
นะคะ นะคะ นี่ยำนะ อ่ะ เดี๋ยวพวกเราเราขอไปกินให้เสร็จนะคะ แล้วก็ไป ไป ไปเป่าเค้กวันเกิดกันนะคะ
ต้นไม้อยู่ไหน
นี่นะคะ นี่ นี่นะคะก็เป่าเค้กกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินเค้กกันเนาะ นี่คือเค้กเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะอร่อยมาก
ไม่ถ้าลืมก็คือเป็นหน้าที่ของคนรถต้องขับไปไง
จะวุ่นหน่อยนะทุกคน
ก็พอดีบังเอิญใส่ลงไปก็เลย
วุ่นหน่อยนะคะทุกคน นี่ เออ
ต่ออีกปะเนี่ย
อร่อย
เด็กเจอก็ถ่ายรูปส่ง
อ้าว สำหรับคลิปนี้เราขอลาตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้พี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ